สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะชวนทำหนมกุยช่ายแบบง่ายๆกันค่ะ กุยช่ายที่ทำได้ในกระทะ ไม่ต้องมานวดแป้งแล้วก็ไม่ต้องนึ่ง ส่วนใบกุยช่ายที่เราใช้จะเป็นต้นกระเทียมป่ากันนะคะ ลองมาดูวิธีการทำกันค่ะ เมื่อได้ต้นกระเทียมป่ามาแล้วนะคะ เราล้างทำความสะอาดแล้วใส่ตะแกรงผึ่งให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำน้ำมันกระเทียมเจียวกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไป ตั้งไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ คนอย่างสม่ำเสมอ พอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ก็ปิดไฟยกขึ้นแล้วกรองในกระชอนได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำมันกระเทียมเจียวไว้สำหรับผัดไส้และตัวกระเทียมเจียวไว้โรยหน้าขนมค่ะ ขั้นตอนการทำไส้กุยช่ายเราจะใช้กุ้งสดนำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะหั่นใบกุยช่ายซึ่งเป็นต้นกระเทียมป่า หั่นเป็นท่อนละประมาณ1เซนติเมตร ต้นกระเทียมป่าที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ ไปเก็บจากสวนที่ทำงานมาค่ะ ใครที่ไปเก็บต้นกระเทียมป่าก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าจะมีใบที่คล้ายๆกันและอาจก่อให้เกิดพิษได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เบกกิ้งโซดาเกลือและน้ำมันพืชลงไป พร้อมคลุกเคล้าเพื่อคั้นให้เอาน้ำกระเทียมออกมาให้มากที่สุดค่ะ พยายามบีบเอาน้ำออกมาให้มากนะคะ แล้วก็นำมาวางพักไว้ในตะแกรงหรือกระชอนค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการผัดไส้ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป แล้วใส่กุ้งสับตามลงไป ผัดกุ้งสับและกระเทียมเจียวให้เข้ากัน เติมซีอิ๊วขาวลงไป น้ำตาลทราย แล้วผัดจนกุ้งสุก พอกุ้งเริ่มสุก เราจะใส่ต้นกระเทียมป่าลงไป ผัดประมาณสัก2นาทีนะคะ ผัดให้เข้ากัน ก็ทำการตักขึ้นได้เลย เราจะนำมาพักในตะแกรงหรือกระชอน จากนั้นก็กดเพื่อเอาน้ำออกให้มากที่สุดค่ะ มาทำน้ำจิ้มนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไป น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วคนให้เข้ากัน จากนั้นตั้งไฟพอเดือด เมื่อเดือดแล้วเราก็ใส่พริกลงไป พริกใส่ตามใจชอบ ใครชอบเผ็ดมากใส่มาก ใครชอบเผ็ดน้อยใส่น้อย แล้วก็เติมกระเทียมเจียวลงไปนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำตัวแป้งกัน ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แป้งมัน เกลือ แล้วก็ใส่น้ำ คนให้พอเข้ากัน อย่าเพิ่งใส่น้ำหมดนะคะ ค่อยๆใส่น้ำลงไป จากนั้นก็เติมกะทิลงไปเพื่อทำให้แป้งนุ่ม แล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะไฟกลาง ยกกระทะขึ้นแล้วตักแป้งหยอดพอประมาณ นำลงตั้งบนเตาอีกครั้ง ปิดฝา ประมาณ 15 วินาที เปิดฝาออกแล้วยกกระทะขึ้น จากนั้นเราก็จะตักไส้กุยช่ายมาวางบนตัวแป้ง แล้วก็ใช้ไม้พายที่ชุบน้ำมันกระเทียมเจียวมาตะล่อม เมื่อทำเป็นรูปแบบนี้แล้วก็เอามาจุ่มในน้ำมันกระเทียมเจียวอีกครั้ง จากนั้นตักขึ้นพักไว้ แค่นี้เราก็จะได้ขนมกุยช่ายอย่างง่ายๆ พร้อมรสชาติที่นุ่มอร่อย ไม่ต้องเสียเวลาในการทำแป้งและนึ่งค่ะ จัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ โรยกระเทียมเจียวด้านบนพร้อมน้ำจิ้ม แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ Suppanuch Suppanuch ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ